นี่คือเรือเพิ่งเทียบท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ใส่อันนี้เลย
โอ้โหเยอะมาก เราไปส่งที่ไหนอะจ๊ะ
ส่งกรุงเทพค่ะ
นี่คือต้นทางเลยสิ
ใช่ค่ะเจ๊ทำมา10
นะครับ
กว่าปีแล้วค่ะ
ครับอร่อยวันนี้ผมพาคุณผู้ชมล่องใต้มาปักหมุดจุดอร่อยกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ซึ่งที่นี่เป็นศูนย์กลางแห่งความครบครันและความสมบูรณ์ทางธรรมชาติ รวมไปถึงการประมง แล้ววันนี้ใครที่เป็นปูม้า lover ต้องห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะเราจะพาไปกินปูม้าสดๆ เนื้อหวานๆที่คาเฟ่ปูสุดชิคแห่งปากนครกันครับ
ลองดูค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมาก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลับอร่อยชุมชนของคนชอบกินกับผมนนท์ชานนท์ ริกุล สุรกานนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมและทีมงานเรามาปักหมุดจุดอร่อยกันอยู่ที่ร้าน All Crab by May อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นคาเฟ่ปูที่ไม่ได้มีดีแค่กาแฟครับแต่ว่าเขาล่ำลือกันนะฮะว่าปูที่นี่สดใหม่ทุกตัวเอ๊ะ แต่ว่าเมนูปูมาอยู่บนโต๊ะคาเฟ่เขาจะทำดีทำถึงขนาดไหนตามมาเลยครับ สวัสดีครับคุณเมย์
สวัสดีค่ะ
นนท์ครับดีใจมากเลยครับที่ได้มาแค่ชื่อน่าสนใจแล้วครับคือเป็นคาเฟ่แต่ว่าพอ All Crab ก็คือปูใช่ไหม
ใช่ค่ะคือคาเฟ่มีแค่ปูอย่างเดียวเลยค่ะที่นี่
ครับ จริงเลยป่ะ
ใช่เลยค่ะ
โอเคถ้างั้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับที่มาที่ไปของ All Crab Cafe
เริ่มจากที่บ้านเรามีเป็นแพปูนะคะ แล้วก็มีเรือออกไปหาปูแล้วก็กลับมานะคะ คัดเลือกอะไรเองหมดเลยค่ะ ทีนี้เราอยากให้ลูกค้าค่ะ ได้ทานของสดๆใหม่ๆ ทุกๆวัน
ครับ
เราก็เลยเกิดคาเฟ่กินปูขึ้นมาค่ะค่ะ
แล้วเมนูปูที่นี่แนะนำนี่มีอะไรบ้างอะครับ
จริงๆ หนูอยากแนะนำข้าวหน้าปูอะนะคะ ข้าวหน้าปูของเราอะค่ะ ก็คือเป็นจานที่แบบอยากให้ทุกคนได้ทานเหมือนเราทานที่บ้าน
อื
ใช่ค่ะเหมือนเด็กๆเราทานยังไงเราก็อยากให้ลูกค้าได้ทานอย่างนั้นเหมือนที่เราทานหลังจากข้าวหน้าปูนะคะก็จะมีปูถอดเสื้อค่ะปูถอดเสื้อก็จะเป็นปูม้าแกะนะคะแล้วก็ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาเป็นกาแฟด้วยครับสักแก้วหนึ่งอเมริกาโน่ครับ
ได้ค่ะรับได้เลยค่ะ
<laughs> ได้ครับโอ้ยแปลกมากเลยเพราะว่าพอเป็นคาเฟ่เนอะเราก็เป็นปูด้วยแล้วมาถึงที่ขนาดนี้คาดหวังแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ยินดีเสิร์ฟความอร่อยให้พี่นนท์ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับไปครับลุยฮะ
ค่ะ
คุณเมย์เต็มโต๊ะเลยครับดูด้วยตาตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าน่ากินมากโอ้โหนี่คือแบบไม่ใช่ปูธรรมดานะครับนี่คือปู
ปูแบบตะโกน
แต่ละเมนูนี่คือละลานตาไปด้วยปูที่น่าจะทานได้ง่ายมากคือแกะมาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับขออนุญาตไล่ไปทีละเมนูนะครับ
อันนี้เป็นข้าวหน้าปูนะคะ ก็คือเอาข้าวสวยเนี่ยค่ะคลุกกับมันปูค่ะแล้วก็มีไข่ปูแล้วก็เป็นปูทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะคลุกเข้าผสมกัน
ครับ โอ้โห ส่วนผสมคือปูหนึ่งตัวเลยไหมครับ
อันนี้เป็นปูสองตัวค่ะจานนี้ค่ะ
ปูสองตัวโอ้โหแน่นมากอ่ะเรากินยังไงอะครับอันเนี้ย
ใช่ค่ะ พี่นนท์ตักข้าวก่อนนะคะตักข้าวของปูเลยค่ะ
ตักข้าวครับ ตักข้าว
ตักเยอะๆได้เลยนะคะ
โอ้ย
อืมค่ะพี่นนท์ค่ะ
โอ้โหเป็นเกียรติมากเลยอ่ะเจ้าของร้านเติมน้ำจิ้มไปด้วยโอ้ยชิมครับ
ค่ะลองดูค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ถูกต้องมากเลยอ่ะ ข้าวนะครับคือเขาใช้ข้าวที่ค่อนข้างมีความร่วนพอสมควร
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็คลุกกับมันปูผมว่ามันไม่ถึงขั้นเลี่ยนอ่ะผมว่ามันกำลังดีแล้วก็ที่สำคัญเลยครับผมว่าพระเอกของเราเนี่ยคือน้องปูคือมันหวานอ่ะมันได้ความมันของมันปู
ค่ะ ค่ะ
ความหวานของเนื้อปู
ของปูใช่
แล้วก็ จริงๆแล้วผมนี่เป็นคนชอบทานน้ำจิ้มมากครับกินน้ำจิ้มมาก็คือทั่วราชอาณาจักรนะครับนี่คือน้ำจิ้มที่ถูกต้องมากถ้าสำหรับใครที่ชอบเผ็ดผมว่าน่าจะสั่งเพิ่มอีกหน่อยขอเพิ่มเผ็ดนิดนึงแต่ว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบความแบบมันอยู่ในความกลมกล่อมเนี้ย
ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ
ที่ใครๆก็ทานได้แล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ถูกต้องอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
ต่อเลยครับ อ่ะอันนี้คือปูถอดเสื้อ
ปูถอดเสื้อค่ะ
ก็คือเหมือน พูดง่ายๆคือปูสดนั่นแหละ
ใช่ค่ะเป็นปูเป็นจากเป็นปูเป็นตัวนะคะเราแกะมาให้พร้อมทานเลยค่ะ
อืม ครับ
ไปเลยค่ะพี่นนท์
โอเคครับ ก่อนอ่ะชนโอเค
ค่ะเออส่วนกันพี่
อุ้ยอันนี้แบบสดๆเลยนะครับทุกคน
อืม
หืมตายแล้วมันหวานมันหวานด้วยตัวของมันเองอ่ะมันเด้งมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเราใช้ปูวันต่อวันเลยค่ะ
มันเด้งแล้ว มันสดมากเลยครับมันสดจริงๆแล้วอุ้ยก็มาถึงที่แล้วเนอะ
ค่ะ
โอ้โหตายแล้วน้ำตาจะไหลอร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ
น้ำตาไหล
ต่อครับต่ออันนี้คืออะไรครับ
ค่ะ อันนี้ปูอบวุ้นเส้นค่ะ
ปูอบวุ้นเส้น
เปลี่ยนจากกุ้งมาเป็นปูแทนค่ะ
ได้ครับอุ้ย
ลองดูค่ะ
แล้วผมอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินแกงวุ้นเส้นนี้มาก10 คะแนนเต็ม อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่มันขึ้นภัตตาคารแล้วนะครับรสชาติแบบเนี้ย
โอ้โห
อร่อยจริงๆอร่อยมากอ่ะขออนุญาตไปที่เมนูสุดท้ายเลยครับ
ลองดูค่ะเป็นลาบปูค่ะ
ลาบปู ลาบก็ต้องเครื่องแน่นๆนะครับขออนุญาตนะครับ
เป็นไงบ้างคะพี่นนท์
ไข่ปูคือแบบดีมากเลยอ่ะเป็นลาบที่ใครๆก็ทานได้ทานง่ายแล้วก็อย่างที่บอกครับความปูเนี้ยมันชนะมาอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
มันชนะตั้งแต่เริ่มต้นเอามาทำอะไรก็อร่อยนะครับคุณเมย์ครับเอาละ
ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้น เราต้องช่วยกันกินแล้วล่ะครับคุณเมย์
ค่ะ ได้เลยค่ะ
มันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตทานตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปถึงถิ่นเลยครับว่าปูสดๆที่ปากนครเนี่ยเขาจับกันยังไงเขาเอามาแบบไหนช่วงหน้าครับคุณเมย์ครับ
ได้เลยค่ะ
กินข้าวกันครับ
เริ่มได้เลยค่ะ
หุยมันแบบมันจุยซี่ว่ะ
ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปถึงต้นทางความอร่อยของปูม้าจากทะเลแบบสดใหม่ตัวเป็นๆห้ามพลาดครับ
ใส่อันนี้เลย
เยอะมาก
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
ท่ามกลางข้อโต้แย้ง สะท้อนมุมมองความแตกต่างให้ครบทุกมิติ
ในช่วงเวลาของความสับสน เมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็น ปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เข้มข่าวค่ำ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปทุกแพลตฟอร์ม
ทันทุกความเคลื่อนไหวทันทุกข่าวสำคัญรอบโลกเกาะติดเหตุการณ์ใหญ่ที่ทั้งโลกต้องจับตาจอยชื่นจิตพร้อมรายงานตรงถึงคุณทุกสถานการณ์ในทันโลกเดลี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 3 ทุ่ม 15 นาที
เริ่มต้นทุกเช้าวันใหม่ สดใสไปกับข่าวสารรอบตัวที่คุณต้องรู้ กับผมเกมปราโมทคำมา
และกระแตทิวาพรรวมด้วยทีมข่าว PPTV ที่พร้อมจะเคียงข้างคุณในทุกๆวัน
เล่าให้รู้คุยให้ฟัง
ทันทุกเรื่องราวกับเราสองคน
ในโชว์ข่าวเช้านี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7 โมงเช้าทาง PPTV HD ช่อง 36
เปิดโต๊ะข่าว เปิดทุกแง่มุมที่สังคมยังสงสัย ถกทุกเรื่องใหญ่ เล่าเจาะลึกแบบคลุกวงใน
ถ้าเกิดจะเอาบรรทัดฐานไม่มีเจตนาหลบหนีเนี่ยตรงเนี้ยคิดจากอะไร
ได้ประกันตัวก็ไม่ใช่ว่าชนะแล้วนะ ได้ประกันตัวเนี่ยแต่คดีมัน
กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษา เฟิร์นสุชาดา เสริมทัพความเข้มกับคนข่าวเบื้องหลังอย่างบุ๊กพุทธิชันและล้วงลึกทุกความจริง ไปกับคนข่าว PPTV เปิดโต๊ะข่าว 9 โมงครึ่งทาง PPTV HD ช่อง 36
อัปเดตทุกข่าวสารสำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ จับทุกกระแสสำคัญ การเมือง สังคม วิถีชีวิต พร้อมสาระเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก กับจอยชื่นจิต ทันโลกเอ็กซ์เพรสทาง PPTV HD ช่อง 36
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว ทันข่าวที่สำคัญกับเรา ชัดทุกข่าวคมทุกประเด็น พบกันในเที่ยงทันข่าว ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง PPTV HD ช่อง 36
คุณผู้ชมคะขณะนี้มีรายงานเหตุด่วนเข้ามาค่ะ
ข่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจนะคะ พบกับรายการข่าวที่จับเอาประเด็นข่าวดังมาคุยให้เคลียร์ จับข่าวใกล้ตัวที่ทุกคนต้องรู้ พร้อมหาคำตอบให้หายสงสัย จับข่าวคุยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15:50 น.ทางช่อง PPTV HD 36
เพราะทุกข่าวมีหลายแง่มุม
ทุกสังคมมีความเห็นต่าง
เคลียร์ให้จบ
ครบทุกประเด็น
น้ำด่างอิชิตัน ดื่มได้ประโยชน์ทุกวัน
จากร้าน All Crab by May นะครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาไม่ไกลครับชมวิถีชีวิตชาวบ้านแห่งปากนครที่มองไปทางไหนก็จะเจอชาวประมงพื้นบ้านที่ออกเรืออยู่ตามปากอ่าวเพราะว่าที่นี่เขาโอบล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์จนขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งอาหารทะเลที่มีความสดและอร่อยสุดๆ และแน่นอนครับผมจะพาคุณผู้ชมไปเจอเจ๊แมวเจ้าของแพปูม้าที่ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นแพรับซื้อและขายส่งปูขนาดใหญ่ในปากนครและเจ๊แมวก็ใจดีสุดๆไปเลยครับ
คุณผู้ชมครับจากร้าน All Crab by May นะครับเราขับมาประมาณสัก 15 นาทีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปากนครนะครับเรามีนัดกับเจ๊แมวซึ่งเป็นเจ้าของแพปูไว้ครับไปครับตามมาเลยครับ คือ ผมได้ยินมาว่าต้องมาที่ปากนครซึ่ง วันนี้คาดหวังมากว่าเราอะมาถึงแหล่งต้นน้ำจริงๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกัน แพปูเจ๊แมว เจ๊แมวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจ๊แมวหมากนครนะคะ
เจ๊แมวทำอะไรอยู่อ่ะโอ้โหปูเต็มเลยอ่ะ
กำลังคัดแยกไซส์ปูม้าอยู่ค่ะ
คัดแยกไซส์ปูม้า
ใช่ค่ะ
คือหมายความว่าปูมันมายังไงอะฮะเจ๊
ใช้สายไฟหรือว่ารอบปู เอาไปวางกลางทะเลค่ะ แล้วก็มีชาวประมงเนี่ยนำเข้ามาขายค่ะ
อ๋อนี่คือเรือเพิ่งเทียบท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอฮะเฮ้ยนี่สดๆตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เราซื้อเฉพาะปูเป็นนะคะ ปูตายเราไม่ซื้อค่ะ
โอ้โหแล้วคัดยังไงครับเจ๊
คัดแยกไซส์ค่ะ มันจะมีไซส์ใหญ่กับไซส์กลางนะคะ
เหรอครับ
คือไซส์ใหญ่ก็ประมาณ 5-6 ตัวโลค่ะ
ครับ
แล้วก็ไซส์กลางประมาณ 10 ตัวถึง 12 ไม่เกิน 12ตัวค่ะ
อ๋อเยอะมาก หมายความว่าใครไปออกเรือหาปูมาขายที่
ต้องขึ้นที่นี่หมดเลยค่ะ
เราไปส่งที่ไหนอะจ๊ะ
ส่งกรุงเทพค่ะ
นี่คือต้นทางเลยสิ
ใช่ค่ะต้นทางเราจะแกะเนื้อแล้วก็ทำผลผลิตส่งไปยังตลาดเยาวราชแล้วก็มหาชัยแล้วก็ตลาดเมืองใหม่อะค่ะ
โอ้โหนี่คือต้นสายของจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเจ๊ทำมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้วเหรอเจ๊
ใช่ค่ะ
แล้ว อย่างชาวประมงนี่เขาไปออกหาออกเรือตั้งแต่กี่โมงกันเนี่ย
อันนี้เป็นประมงพาณิชย์ก็ออกประมาณเที่ยงคืนนะคะก็เข้ามาเนี่ยจะทยอยเข้ากันมาเรื่อยๆ
แต่ว่าอันนี้คือเขาแบบรัดหนังยางมาให้เรียบร้อยเสร็จเลย
ใช่ค่ะเพราะเราต้องออกซิเจนบาร์ถ้าเราไม่มัดหนังยางมามันจะหนีบกัน
เจ๊แมว
ใช่ค่ะ
ปูช่วงไหนอร่อย
เจ๊คิดว่าที่นี่อร่อยทั้งปีนะคะเพราะคุณภาพมากเลยปูที่นี่เนื้อหวานแน่นนะคะแต่ช่วงนี้ปูมันไม่ใหญ่เพราะว่ามันไม่ถึงหน้ามรสุมหน้ามรสุมประมาณเดือนตุลาปูม้าจะวางไข่เดือนตุลานะคะ
ครับผม ครับ
แล้วก็ไปพฤศจิกาธันวามกราคมพาเนี่ยปูจะโต
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ ปูเดี๋ยวมันจะเป็นตัวประมาณ3ตัวโล4 ตัวโล
อุ้ยตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แต่ตอนนี้มันเป็นปูเขาเรียกถ้าเป็นคนอย่างเหมือนเราอย่างนี้ก็เป็นปูสาวค่ะ
ปูสาวโอ้อย่างนี้นี่เองแต่ก็มีกินตลอดปี
กำลังวัยรุ่นกำลังวัยรุ่น มีทั้งปีมีทุกวันที่นี่นะคะใช่ค่ะ
ที่นี่ก็คือแบบหัวใจใครกินปูก็ต้องมาเอาที่นี่
ใช่ที่นี่นะไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าอะไรเนื้อจะหวานแน่นอร่อยอร่อยทุกอย่างอะนะ
อร่อยทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่แพเนี่ยก็จะรับเฉพาะปูเท่านั้น
ใช่ค่ะปูทะเลแล้วก็ปูม้าค่ะ
โอเคได้ครับขั้นตอนตอนนี้เราคัดแยกปูเสร็จแล้วเราไปทำอะไรต่อครับเจ๊
ไปชั่งค่ะชั่งเสร็จแล้วก็เอาไปต้มค่ะ
เอาไปต้มแล้วก็แกะขาย
แกะขายค่ะเนี่ยพนักงานของเราก็มีอยู่ค่ะ
เยี่ยมเลยคือที่เนี้ยยิ่งใหญ่แบบใหญ่โตมากเลยพนักงานโอ้
ใหญ่โต <laughs> แล้วก็มีที่นี่ที่เดียวนะคะ
เซเลบริตี้เมืองนครนี่เอง
ขอบคุณมากค่ะ
เจ๊แมวขอบคุณมากเลยครับเจ๊แมวไหนๆมาถึงที่แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตขอปูกลับไปกรุงเทพสักหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยโอ้ขอบคุณมากเลยครับเจ๊
คนที่นี่ใจดีนะคะ
ขอนะไม่ซื้อนะ
ได้
เฮ้ยได้ด้วย
ได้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 
<laughs> ได้ครับขอบคุณมากล้อเล่นครับเดี๋ยวผมซื้อครับผม
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะขอเราก็ให้ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงที่เลยนะครับเรามาถึงแพปูปากนครแล้วนะครับเราได้ปูกลับไปที่กรุงเทพแน่นอนเชฟเบลครับผมคาดหวังคุณวันนี้มากนะครับเราได้ปูกลับไปหาคุณแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาทำอาหารกันครับ
โอเคไหม
ช่วงหน้ามาดูกันว่าปูม้าจากปากนครที่เอามาฝากเชฟเบลจะถูกรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูอะไรให้เราได้ท้องร้องไปตามๆกันห้ามพลาดครับ
ฉะนั้นวันนี้เบลจะทำเมนูหล่นปูม้าใส่ปูเค็ม
เฮ้ย หล่นปูม้าใส่ปูเค็มอีก
ใช้เพิ่มความเค็มความ fishy ให้กับเมนูนี้
เพราะทุกข่าวมีหลายแง่มุม
ทุกสังคมมีความเห็นต่าง
เคลียร์ให้จบ
ครบทุกประเด็น
ความไม่ดีของข้าราชการเยอะก็ยอมรับ
เขาใหญ่จริงเขาจัดการได้หมด
เพราะแบบจึงไม่มีแผ่นดิน
วันนี้ท่านกล้าผมก็ต้องบอกว่าขอคารวะ
ในรายการเข้มข่าวเย็น PPTV HD ช่อง 36
ในยุคสมัยแห่งการไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร
ใครจะช่วยคัดกรองความจริงให้แก่คุณ
ท่ามกลางข้อโต้แย้งสะท้อนมุมมองความแตกต่างให้ครบทุกมิติ
ในช่วงเวลาของความสับสนเมื่อสิ่งที่ต้องการคือความชัดเจนมากกว่าความคิดเห็นปัญหาสังคมที่ไม่ได้รับการแก้ไข
ข้อสงสัยที่ไม่ได้รับคำตอบ
เข้มข่าวค่ำ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปทุกแพลตฟอร์ม
ทันทุกความเคลื่อนไหวทันทุกข่าวสำคัญรอบโลกเกาะติดเหตุการณ์ใหญ่ที่ทั้งโลกต้องจับตาจอยชื่นจิตพร้อมรายงานตรงถึงคุณทุกสถานการณ์ในทันโลกเดลี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 3 ทุ่ม 15 นาที
เริ่มต้นทุกเช้าวันใหม่สดใสไปกับข่าวสารรอบตัวที่คุณต้องรู้ กับผมเกมปราโมทคำมา
และกระแตทิวาพรรวมด้วยทีมข่าว PPTV ที่พร้อมจะเคียงข้างคุณในทุกๆวัน
เล่าให้รู้คุยให้ฟัง
ทันทุกเรื่องราวกับเราสองคน
ในโชว์ข่าวเช้านี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 7 โมงเช้าทาง PPTV HD ช่อง 36
เปิดโต๊ะข่าวเปิดทุกแง่มุมที่สังคมยังสงสัยทบทุกเรื่องใหญ่เล่าเจาะลึกแบบคลุกวงใน
ถ้าเกิดจะเอาบรรทัดฐานไม่มีเจตนาหลบหนีเนี่ยตรงเนี้ยคิดจากอะไร
ได้ประกันตัวก็ไม่ใช่ว่าชนะแล้วนะได้ประกันตัวเนี่ยแต่คดีมัน
กับเสถียรวิริยะพันธ์พงษาเฟิร์นสุชาดาเสริมทัพความเข้มกับคนข่าวเบื้องหลังอย่างบุ๊กพุทธิชัดและล้วงลึกทุกความจริงไปกับคนข่าว PPTV เปิดโต๊ะข่าว 9 โมงครึ่งทาง PPTV HD ช่อง 36
อัปเดตทุกข่าวสารสำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ จับทุกกระแสสำคัญ การเมือง สังคม วิถีชีวิต พร้อมสาระเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก กับจอยชื่นจิต ทันโลกเอ็กซ์เพรสทาง PPTV HD ช่อง 36
เที่ยงทันข่าวเราพร้อมเสิร์ฟข่าวสำคัญมาให้คุณ อัปเดตข่าวแบบเรียลไทม์ไม่พลาดทุกประเด็นร้อน
คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าในขณะนี้นะคะ
ส่งตรงจากพื้นที่ให้คุณได้รู้ลึกกว่าเร็วกว่า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว
ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ครัวคลับอร่อยครัวของคนชอบกินนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่อัมพลฟู้ดโคคุกกิ้งสเปซครับพื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักการทำอาหารกับเชฟเบลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟเบลครับล่าสุดครับผมเดินทางไปที่ปากนครนครศรีธรรมราชครับที่นั่นเนี่ยคือเขาทำประมงกันแบบ
อ่า อือฮึ
จริงจังมากแล้วคือเขาเป็นปากอ่าวเนาะก็จะมีวัตถุดิบเนี่ยเป็นปูม้าที่ดังมากๆ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปูที่นั่นคือสดมากแล้วก็หวานมากผมไม่กินมาแล้วเชฟแต่ผมก็คือนึกถึงเชฟไง
อ่าฮะ เอามาเผื่อ
เลย หยิบปูม้ามาฝากด้วย
นึกถึงเหมือนกับเป็นการสร้างงานประมาณหนึ่งโอเค
ใช่ถูกนะครับเรารักใครแล้วเอาของดีๆไปให้คนนั้นนะครับผมวัตถุดิบของเราก็คือปูม้าครับเชฟวันนี้
อ่า ได้เลยปูม้าฉะนั้นวันนี้เบลจะทำเมนูหล่นปูม้าใส่ปูเค็ม
เฮ้ย
อ่า
หล่นปูม้าใส่ปูเค็มอีก
ใช้เพิ่มความเค็มความ fishy ให้กับเมนูนี้
ฟิชชี่โอเค
fishy อันดับแรกเลยครับที่เราต้องใช้คือกะทิ
ครับทุกคนอันนี้คือต้องมีติดบ้านไว้เลยนะครับคือ
ถูกต้อง
กะทิชาวเกาะนั่นเองนะครับ
กะทิชาวเกาะใช้ง่ายแล้วก็สามารถแกะกล่องใช้ได้เลย
ถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะมีติดครัวไว้ก็อย่าลืมไปหาได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปหรือเข้าไปที่เว็บไซต์
กะทิชาวเกาะ
www.goodlife4you ครับ
โอเคกะทิเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใส่กะทิลงไปในหม้อเลยครับ
ครับ
จากนั้นนะครับเราจะเปิดไฟอ่อนๆแล้วก็ใส่เครื่องหอมลงไป
ครับ
ตะไคร้ครับ
ครับ
ใบมะกรูด หอมแดง สไลด์นะครับ
กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับเชฟ
ใช่ครับ เราใส่เพื่อดับคาวของปูเค็มด้วย
ครับ
ปรุงรสเลยก็ได้เพราะว่าเราอยากให้ปูสุกแบบพอดิบพอดี
ครับ
ฉะนั้นเราจะปรุงรสไปเลยนะครับน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เกลือครับผมน้ำมะขามเปียกนะครับ เดี๋ยวคนให้น้ำตาลละลายนะ
โอ้ยกลิ่นมันเริ่มหอมแล้วนะครับ
ใช่ เราก็ใส่ปูเค็มลงไปเราให้มันเดือดก่อนนะครับค่อยใส่ปูเค็มงั้นจะคาว
ครับ
ใส่ปูเค็มลงไปพอเดือดก็ใส่ลงไปได้เลย
ครับไม่คน
ไม่คนรอให้มันสุกแป๊บนึงครับจากนั้นเราจะใส่เนื้อปูม้าลงไปเลยแบบไม่หวงนะครับ
ครับ แบบไม่หวง
แบบไม่หวงก็คือใส่หมดเลย
ถูกถูกถูก อุ้ยคุณมันดูดีมากมันดูดีมาก
รอเดือดแป๊บนึงครับแล้วก็ใส่พริก3สีลงไป
อ่ะฮะ แล้วมันเผ็ดไหมอะครับใส่เยอะขนาดนี้ไม่เผ็ดเลยอะครับ
ไม่เผ็ดเลยครับไม่เผ็ดเลย ใช่
เอ้ยมันเริ่มมีสีสันอยู่ในอาหารครับ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว
ฮะ
ง่ายไหมตักใส่ถ้วยได้เลย
ง่าย ชอบอะชอบตรงที่ เราให้ปูแบบไม่หวง
ใส่เยอะๆเลยครับ
ครับ โรยผักชีไปสวยงามครับเชฟและนี่คือเมนู
ล้นปูม้าใส่ปูเค็มครับผม
น่ากินมาก
เวลาจะกินเนี่ยต้องกินกับผักแหนมไม่ว่าจะผักยอดผักใบแตงกวา ถั่วฝักยาวแต่อร่อยที่สุดที่กินกับหลนก็คือขมิ้นขาวขมิ้นขาวนะครับ
ครับ ขมิ้นขาวขอบคุณครับ
หักปึ๊ก แล้วก็ตักปูใส่เลยครับพี่นนท์มา
เชฟผมมีคำถาม
ครับผม
ปูร้องไงครับปกติ ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไงไหนลอง
โรงเรียนของหนู
อ่า
ปูแน่นมาก
ชิ้นใหญ่มาก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วชนครับ
โอ้ ร้อนๆเลยนี่เชียร์จ้ะ อืม เห็นไหมกินกับขมิ้นขาวอร่อยที่สุด
เข้าใจความฟิชชี่ละ
อืม
อร่อยมาก
ปูหวานเจี๊ยบเลยนะครับ
ปูสดมากอ่ะ
อือหือ
มันนวลเนี่ย
มันนุ่ม
ขมิ้นขาวคือ
ช่วยทำให้กลิ่นความคาวความอะไรเงี้ยมันพอดิบพอดี
ถูกต้องต้องผมว่าจุดเด่นของเมนูนี้นะครับมันคือพอเราชินกับหล่นที่มีความหวานเนาะ
อ่าฮะ
พอไปเจอปูเค็มปุ๊บมันกลมกล่อมพอดีเลยอ่ะ
มันจะนวล
ใช่ใช่ใช่เชฟเราต้องกินกับข้าวไหมหรือเรากินแบบเปล่าๆได้เลย
ได้หมดเลยเอาตามที่ชอบได้เลยครับนี่
โอ้ยอร่อยมากเลยครับเชฟครับมีอะไรอยากจะแนะนำบ้างสำหรับอย่างผมเองเนี่ยเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำอาหารอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมที่เพิ่งเริ่มทำอาหารบ้าง
อ่าฮะ ทุกครั้งนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดสำหรับการทำอาหารแต่อีกสิ่งสำคัญนะสำหรับคนทำอาหารคือต้องกล้าที่จะลอง กล้าที่จะใส่ลงไปกล้าที่จะปรุงกล้าที่จะคิดอะไรใหม่ๆและอาหารมันก็จะได้เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนี่
อืม นี่แหละครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าผมกลับไปทำที่บ้านนะ
มันง่ายนะ
ใช่
ใช่
ผมทำได้ผมว่าผมทำได้นะครับคุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของความอร่อยของคลับอร่อยในวันนี้นะครับสามารถติดตามความอร่อยกันได้ต่อนะครับที่
อืม
Facebook Fanpage นะครับคลับอร่อยนั่นเองนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับขอบคุณเชฟเบลด้วย
ขอบคุณครับ
นะครับผมติดตามได้ครับรายการคลับอร่อยนะครับที่ช่อง PPTV HD ช่อง 36 นะครับทุกวันเสาร์ 10:30 น.ครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ลุยครับ
เออแต่เราได้เอาเมนูไหนกลับไปทำบ้างยังครับ
ทำ
ทำอะไรครับ
ผมจำสูตรการชุบแป้งทอดของคุณได้
คุณทำแล้วเหรอจริงๆเหรอ
ทำ
กรอบไหมครับ
กรอบ
อ่า
เยี่ยมอร่อยมากนะครับ
บอกแล้วว่าไม่ได้หลอกของจริง
ผมรู้สึกว่าผมหล่อขึ้นมาจากการที่ผมได้สูตรจากเชฟ
มันดูเท่แต่ว่าตอนนี้ปูอร่อยมากนะทุกคน
เคล็ดลับคลับอร่อยบายอำพลฟู้ด
อืม
หลายคนเจอปัญหาเวลาทำหลนกะทิใส่ปูเค็มค่ะ ปรุงไปปรุงมากลายเป็นว่ามีกลิ่นคาวทำให้ไม่น่ากิน วันนี้เชฟเบลเลยมีเคล็ดลับแก้ปัญหาเรื่องนี้มาฝากค่ะ
ปรุงรสเลยก็ได้เพราะว่าเราอยาก เราก็ใส่ปูเค็มลงไปรอให้มันเดือดก่อนนะครับค่อยใส่ปูเค็มไม่งั้นจะคาว
ครับ
ขั้นตอนสำคัญที่ควรระวังก็คือตอนใส่ปูนี่แหละค่ะ ต้องรอให้น้ำกะทิเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ปูเค็มลงไป ทิ้งไว้สักครู่ค่ะ รอจนเดือดอีกครั้งแล้วค่อยคน
ไม่มีละใส่เกลือ
น้ำกะทิเดือดๆจะช่วยให้โปรตีนที่อยู่ในปูค่อยๆสุกและลดกลิ่นคาวได้ค่ะ เท่านี้หลนปูก็จะมีกลิ่นหอมน่ากินรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ กลับมาพบกันใหม่กับเคล็ดลับคลับอร่อยเทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าครัวแล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
เจ๊งครับไหนๆมาถึงที่แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตขอปูกลับไปกรุงเทพสักหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยโอ้ขอบคุณมากเลยครับเจ๊
คนที่นี่ใจดีนะคะ
ขอนะไม่ซื้อนะ
ได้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 
เฮ้ยได้ด้วย ได้ครับขอบคุณมาก